สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ FC นะครับ มาที่นานะครับ เช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูข้าวนะครับ ข้าวนาปรังนะครับ ก็หลังจากที่นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับ ก็ยังเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าอีกข้างหนึ่งจะสุกหรือยังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับผม สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ สุกแล้วนะครับ นี่ครับ สุกแล้วนะครับ อาจจะไม่เห็นข้าวนะครับ ข้าวเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ใบเขาก็จะอยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ ก็พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ ก็รอรถนะครับ รอรถครับ เพราะว่าตอนนี้ติดคิวอยู่นะครับ ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับ ก็น่าจะได้เกี่ยวนะครับ เพราะว่าก็สุกกันหมดแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ ทั้งแถบนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ นี่ครับ มีหลายเจ้านะครับ ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ มีหลายเจ้าครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็เกี่ยวกันหมดแล้วนะครับ ด้านนี้ครับ เกี่ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ ก็ยังเหลือแค่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ เหลืองอร่ามเลยนะครับ รู้สึกว่าของผมจะเขียว จะสุกกว่าของเจ้าอื่นนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะโดนลมนะครับ ล้มนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เมล็ดเขานะครับ นี่ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ใบจะอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเดินดูรอบๆครับ นี่ครับ อากาศกำลังร้อนเลยครับ นี่ครับ ของเจ้านี้ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับ อ้าวครับ เจอนกครับ นกเป็ดน้ำครับผม มาซุ่มหาอะไร น่าจะมาทำรังนะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ นานๆครับจะเจอ นี่ครับ ก็หลังจากเสร็จนาปรังนะครับ ก็จะทำการไถนะครับ ไถกลบนะครับ ไถกลบแล้วก็รอทำการทำนาปีต่อนะครับ เริ่มต้นนาปีต่อนะครับ ก็น่าจะหลังวันพืชมงคลนะครับ หลังวันพืชมงคลก็จะทำการทำนาต่อนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปีก็จะใช้พันธุ์ข้าวก็เป็นพันธุ์ข้าวมะลิ 105 นะครับ มะลิ 105 นะครับ ก็ใช้ประจำนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นข้าวนาปรังนะครับ ข้าวนาปรัง ฤดูกาลปี 2566 นะครับ ก็ระยะเวลาก็ 190 วันนะครับ ก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ ประมาณ 3 เดือนได้ ตอนนี้ก็พร้อมเกี่ยวแล้วนะครับ พร้อมเกี่ยวแล้ว ครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าถึงเวลาเกี่ยวนะครับ ผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ไม่แน่นะครับ ก็อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ หรือมะรืนนี้นะครับ เดี๋ยวต้องรอคิวนะครับ เพราะว่ารถต้องเกี่ยวตามคิวนะครับผม นี่ครับ ก็ยังเหลือหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้เหลือทั้งแถบเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็น่าจะมาหลายคันครับ ก็รถเกี่ยวก็เป็นของพี่น้องกันนะครับ รถเกี่ยวนะครับ มีอยู่สามคันนะครับ น่าจะเอามาหมดนะครับ สามคัน มาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ ให้วันเดียวเสร็จเลยนะครับ วันเดียว ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ